นครสวรรค์ฮือฮา แม่ตะเคียนคู่ให้โชคบ่อยจนปลดหนี้ได้ งวดนี้ไม่ผิดหวัง เชื่อแม่จะให้โชคอีกชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกสี่ แน่นอนค่ะ สำหรับช่วงเวลาหลังจากเลิกงานดีๆแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ซึ่งถือเป็นอีกชุดที่เปิดเผยโดยพี่น้องชาวนครสวรรค์ เขาลือลั่นให้โชคต่อเนื่อง จนกระทั่งสามารถปลดหนี้ได้ และมาในงวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง เชื่อแม่จะให้โชคอีก ชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวสุดปังสุดแม่นของแม่ตะเคียนคู่ แม่ทิพย์อักษรสวรรค์และแม่เกสรสวรรค์ ณ วัดดอนขวาง อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ที่พี่น้องคนรักตัวเลขในพื้นที่เขาโจษจันกันว่าให้เลขแม่นต่อเนื่องมาหลายงวดติด ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่เปิดเผยว่าปกติแม่ตะเคียนคู่มักจะให้เฉพาะเลขสองตัว และตัวเองก็มีโชคมาตลอดจนสามารถปลดหนี้ได้ อุบะเพื่อนๆถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วย แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล แต่สำหรับคนในพื้นที่เขาล่ำลือถึงเรื่องความแม่นความปังกันมาก ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้ มาในวันนี้งวดนี้สาธุชนคนรักตัวเลขเขาก็ไม่ขอพลาด ที่จะเดินทางกลับมา เพื่อนำน้ำแดงและของเซ่นไหว้ต่างๆ มาสักการะขอเลขเด็ดอีกงวด และแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะในงวดนี้เขาเผยว่าเห็นเลขลอยเด่นชัดๆ ห้าแปด แต่เท่าที่ป้าป๊ะลองส่องดูนอกจากเลข ห้าแปด แล้ว ป้าป๊ะยังเห็นเลข ห้าสอง อีกด้วย ยังไงเพื่อนๆก็ลองส่องกันดูนะคะ ท่านใดเห็นเป็นเลขอะไรอย่าลืมแบ่งปันป้าป๊ะด้วยนะคะ ยังยังไม่พอแค่นี้ค่ะ เพราะเขายังใจดีเผยชัดๆอีกว่า ชุดเลขธูปเสี่ยงทายอีกชุดที่ได้จุดขอก็ลอยเด่นชัดๆ เจ็ดสี่หก ชัดๆอีกรอบนะคะ ห้าแปด เจ็ดสี่หก สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป เพราะเลขที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่คนในพื้นที่เขาบอกว่าเฮี้ยนและแม่นมาก ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกับเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ